สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้นะครับก็จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่า Hotspot แจก Wi-Fi จากมือถือ ของเรากันนะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นมือถือ Android ยี่ห้อ Huawei กันนะครับ เริ่มในขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้ามาในส่วนของหน้าจอมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรก ให้เราทำการเลื่อนในส่วนของหน้าต่าง ข้างบนนะครับ รูดหน้าต่างกันลงมานะครับ เมื่อเราเลื่อนในส่วนของหน้าต่างด้านบนลงมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราอยู่กันในหน้าต่างนี้กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Hotspot กันได้เลยครับ โดยให้เราทำการ กดค้างไว้ในส่วนของเมนู Hotspot ค้างไว้กันนะครับ หลังจากที่เรากดในส่วนของเมนู Hotspot ค้างไว้กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาในหน้าถัดไปนะครับ จะเป็นในส่วนในหน้านี้นะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่าส่วนของ Hotspot กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิดในส่วนของ Wi-Fi Hotspot นะครับ โดยจะมีปุ่มให้เลื่อนเดี๋ยวจะมีปุ่มให้เลื่อนนะครับ โดยให้เราทำการเลื่อนจากด้านซ้ายนะครับ มายังด้านขวา โดยที่ปุ่มก็จะเป็นในส่วนของจะเป็นสี น้ำเงินน้ำเงินกันนะครับ เมื่อเราเลื่อนปุ่มเสร็จเรียบร้อยครับ มาในขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ ให้เราคลิกไปที่ในส่วนของเมนูกำหนดค่า Hotspot ตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกกันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของการกำหนดค่า Hotspot กันนะครับ โดยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปในหน้านี้นะครับ ขั้นตอนแรกของหน้านี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อในส่วนของ ชื่อของ Wi-Fi ในส่วนของ Hotspot ของเราได้นะครับ ก็ให้ลองการคลิกเข้าไปแล้วแก้ได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของคลิปนี้ผมจะยังไม่แก้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นรายละเอียด ถัดไปนะครับ โดยในรายละเอียดถัดไปนะครับ จะเป็นในส่วนของ รหัสผ่านกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะแก้ไขในส่วนของรหัสผ่าน กันนะครับ หรือเราสามารถที่จะดูในส่วนของรหัสผ่านกันได้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะคลิกไปในส่วนของดวงตานะครับ ซึ่งจะเป็น อยู่ด้านหลังรหัสผ่านกันนะครับ เมื่อเราคลิกดวงตาเสร็จร้อยนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะสามารถที่จะอ่านได้นะครับ แล้วเราสามารถที่จะแก้ไขส่วนของรหัสผ่าน ให้เป็นไปตามที่เรา ใส่ไปได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของ เมื่อเราตั้งค่าการเสร็จร้อยนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการกำหนดค่า Hotspot กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการตรวจสอบกันนะครับ เราก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของมือถือกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของเมนูด้านบนนะครับ แล้วก็ให้เราทำการ รูดลงมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะไปในส่วนของหน้าต่าง การใช้งานกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ Hotspot นะครับ ก็จะสามารถที่จะ ปล่อย Wi-Fi ให้มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กอื่นๆใช้งานกันได้แล้วครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเปิดใช้งานในส่วนของ Hotspot สำหรับมือถือที่เป็น Android โดยในคลิปนี้นะครับ ก็จะทำผ่านในส่วนของมือถือที่ยี่ห้อ Huawei กันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ